ภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ ห้า รัฐบาลไทยได้กำหนดแผนพัฒนาชายฝั่งทะเลตะวันออก จึงได้เกิดนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและท่าเรือน้ำลึกจังหวัดระยอง มีเครื่องจักรและอุปกรณ์จำนวนมากถูกนำเข้ามาใช้ในการก่อสร้าง ณ จุดนี้เอง สหเครนจึงได้เริ่มลงทุนจากรถเครนคันแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทางสหเครนมองเห็นโอกาส จึงได้จดทะเบียนก่อตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดสหเครนเซอร์วิส จากการเรียนรู้ด้วยความตั้งใจ เกิดความเข้าใจ ใส่ใจพัฒนามาตรฐานการทำงาน ให้เป็นที่ยอมรับจากทุกภาคส่วนงาน ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จากวันนั้นถึงวันนี้ ยี่สิบห้า ปีแห่งประสบการณ์ เราได้เปลี่ยนจากห้างหุ้นส่วนจำกัด เป็นบริษัทสหเครนเซอร์วิสจำกัดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนรถเครนและเครื่องจักรชนิดอื่นๆ ให้บริการมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท โดยเฉพาะรถเครน เราให้บริการครอบคลุมความสามารถยกน้ำหนักตั้งแต่ สิบ ตัน จนถึง ห้าร้อย ตัน และมีการเพิ่มจำนวนเครื่องจักรชนิดอื่นๆ อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น รถแบ็คโฮ รถหน้าตักหลังขุดสำหรับงานปรับ ขุด เกลี่ยดิน รถบรรทุกติดเครน รถเทรลเลอร์ ทั้งพื้นหางแบบเรียบ และหางแบบโลเบด สำหรับการขนส่งทุกประเภท รถโฟล์คลิฟต์ขนาด สาม ตันถึง สิบหก ตัน เหมาะกับงานยกย้ายสินค้าทั่วไป แมนลีฟ เป็นเครื่องจักรสำหรับผู้ปฏิบัติงานในที่สูง สามารถทำงานที่ความสูงได้ถึง สิบสอง เมตร ทั้งในอาคารและนอกอาคาร ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการการให้บริการเครื่องจักรในกลุ่มงานต่างๆให้ครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มงานก่อสร้าง กลุ่มงานอุตสาหกรรม กลุ่มงานโลจิสติกส์ กลุ่มงานบำรุงรักษา กลุ่มงานพลังงาน และปิโตรเคมีคอลเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มงานและกลุ่มลูกค้าที่มีความหลากหลายทั่วประเทศ จึงได้ก่อตั้งบริษัทบางปะกงอินเตอร์เทรดขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และด้วยความเข้าใจในเรื่องเครื่องจักรที่สะสมประสบการณ์มาอย่างยาวนาน บริษัทสหเครนเซอร์วิสจึงได้ขออนุญาตจัดตั้งเขตปลอดอากรสหเครนเซอร์วิส หรือเขตฟรีโซนในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการนำเข้าเครื่องจักรที่มาจากต่างประเทศ และการส่งสินค้าออกไปยังต่างประเทศ และยังได้จัดตั้งบริษัท Sahacrane auction จำกัด ให้ดำเนินการเป็นผู้จัดการ ประมูลเครื่องจักรใช้แล้วที่นำเข้าจากต่างประเทศ และเครื่องจักรใช้แล้วภายในประเทศ เพื่อเป็นศูนย์กลางการซื้อขาย แลกเปลี่ยน เครื่องจักรใช้งานแล้วทุกชนิด และยังขยายครอบคลุมการประมูลในกลุ่มยานพาหนะ ทั้งรถบรรทุก รถยนต์ส่วนบุคคล รถตู้ และรถจักรยานยนต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด First Safety and Best Service First Safety คือนิยามหลักของการทำงานร่วมกับเครื่องจักร ทุกการทำงาน เราสหเครนเซอร์วิสจะให้ความสำคัญกับการทำงานด้วยความปลอดภัย เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตผู้ที่เกี่ยวข้องในการทำงาน สินค้า ชิ้นงาน ที่ทำการยก ย้าย เครื่องจักร เครื่องมือ อุปกรณ์ รวมถึงอาคารสถานที่ เครื่องจักรที่เรานำมาให้บริการ เป็นเครื่องจักรที่มีการใช้งานคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยส่วนใหญ่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น และเยอรมัน ซึ่งมีอุปกรณ์แสดงค่าสัญลักษณ์การทำงาน มีการแสดงผลเตือนหรือหยุดการทำงานอย่างครบถ้วน สามารถแสดงและบันทึกประวัติการทำงานที่เกิดขึ้นได้ รวมทั้งระบบการแจ้งเตือนหากเกิดความผิดปกติของระบบต่างๆ ซึ่งเป็นการป้องกันอุบัติเหตุหรือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น หัวใจของความปลอดภัย พนักงานขับคือทรัพยากรที่มีค่า และถือเป็นกุญแจสำคัญของธุรกิจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สหเครนเซอร์วิสได้จัดตั้งส่วนงานฝึกอบรมผู้ใช้งานเครื่องจักรขึ้นมา เพื่อการพัฒนาบุคลากร ผู้ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รถเครน เราได้ทำการฝึกอบรมบุคลากรของเราให้มีความรู้ความชำนาญที่ถูกต้อง โดยมีการสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและหลักการต่างๆที่จำเป็น มีการฝึกจำลองสถานการณ์เพื่อให้เกิดทักษะและความชำนาญ มีการฝึกงานภาคสนาม เพื่อให้เกิดประสบการณ์และความอดทน จัดให้มีการฝึกการทำงานร่วมกันกับแผนกซ่อมบำรุงเพื่อให้สามารถบำรุง ดูแล วิเคราะห์การทำงานของเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆ ครอบคลุมการประสานงานและหลักบริการที่ดี ทำให้พนักงานของเราสามารถทำงานภายใต้มาตรฐานความปลอดภัย การประสานงาน ประชุมทำความเข้าใจก่อนปฏิบัติงานจริง จนเกิดความร่วมมือที่ดีในการทำงาน ทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่รู้สึกพึงพอใจในระบบการทำงานของสหเครนเซอร์วิส อีกหนึ่งความปลอดภัยที่เราให้ความสำคัญคือ ระบบการซ่อมบำรุง และการตรวจสอบเครื่องจักร รวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้งานของสหเครนเซอร์วิส จะมีการบำรุงรักษาตามมาตรฐาน หรือคู่มือของผู้ผลิต ครอบคลุมถึงการตรวจสอบอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เครื่องจักรที่ให้บริการลูกค้า อยู่ในสภาพพร้อมทำงาน สามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุ หรือการเสียหายได้ การดูแลอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดประสิทธิภาพ ทำให้ปัญหาจากความล่าช้าในการทำงาน หรือเสียหายจากการจอดซ่อมจะเกิดขึ้นน้อยมาก Best Service ความตั้งใจในการให้บริการเป็นสิ่งที่เราสหเครนเซอร์วิสพยายามที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญที่เราตระหนักมาโดยตลอด เราได้พยายามพัฒนาบุคลากรให้สามารถประสานงานทำงานร่วมกัน สามารถรับฟังให้ความช่วยเหลือ ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ให้การทำงานลุล่วงด้วยดี เรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด ทั้งเจ้าหน้าที่การตลาดในส่วนสำนักงาน ทำหน้าที่ประสานงานด้านเอกสาร ให้ข้อมูล นัดหมายกำหนดการ เจ้าหน้าที่การตลาดภาคสนาม ทำหน้าที่สำรวจ ออกแบบ ตรวจสอบและวางแผนงานร่วม นำเสนอแผนงานข้อเสนอแนะ และให้คำปรึกษา เพื่อลูกค้าสามารถนำข้อมูลต่างๆ ประกอบการตัดสินใจในการทำงานที่จะเกิดขึ้น ให้มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ เกิดความปลอดภัยในการทำงาน ด้วยงบประมาณที่เหมาะสม เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการทำหน้าที่บังคับควบคุมขนส่งและติดตั้งเครื่องจักร พนักงานทุกคนในส่วนนี้จะผ่านการฝึกอบรมให้มีความเชี่ยวชาญ ตั้งแต่ขั้นตอนการขนส่ง ประกอบ ติดตั้ง คัดเลือกอุปกรณ์ ในการทำงานเป็นแบบมืออาชีพ เน้นการทำงานด้วยความปลอดภัย มีความเข้าใจขั้นตอนการทำงานร่วมกันอย่างถูกต้อง ด้วยประสบการณ์และการวางแผนการทำงาน ทำให้สหเครนเซอร์วิสสามารถทำงานให้สำเร็จลุล่วงตามมาตรฐาน และตามกำหนดเวลาที่ลูกค้าต้องการ เมื่อเกิดเหตุหรือกรณีที่ไม่สามารถปฏิบัติงานได้ ที่เกิดจากความบกพร่องของรถเครนหรือเครื่องจักร ด้วยมาตรฐานของรถเครนหรือเครื่องจักรส่วนใหญ่ ที่สหเครนเซอร์วิสเลือกใช้ จะแสดง Error Code หรือรหัสตัวเลข ที่สามารถบอกได้ว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเครื่องจักร มีสาเหตุหรือข้อผิดพลาดมาจากสาเหตุใด คนขับหรือพนักงานผู้รับผิดชอบ จะทำการประสานงานมายังศูนย์ประสานงานแจ้งซ่อม สหเครนเซอร์วิส ทันทีที่ได้รับแจ้งปัญหา เราจะมีเจ้าหน้าที่สอบถามข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้นไว้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในกรณีที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เจ้าหน้าที่จะให้คำแนะนำกับผู้บังคับ หรือควบคุมเครื่องจักรในการแก้ไขปัญหา หากปัญหาที่เกิดขึ้นยังไม่สามารถแก้ไขได้โดยง่าย เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมในการเข้าถึงเครื่องจักรเพื่อแก้ไขปัญหา หรือบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในเวลาอันรวดเร็ว ด้วยมาตรฐานการทำงานที่สูงขึ้นอย่างเป็นระบบและระเบียบ ทำให้เราสหเครนเซอร์วิสได้รับการรับรองมาตรฐานการบริหารจัดการองค์กรระดับสากล หรือ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันแปด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้เรายังพยายามที่จะพัฒนามาตรฐานองค์กร เพื่อให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลในด้านอื่นๆเพิ่มเติมในอนาคต จากความเชื่อมั่น เชื่อใจ ไว้ใจของลูกค้าและคู่ค้าต่างๆ ถือเป็นความรับผิดชอบและผลักดันให้เรา ชาวสหเครนเซอร์วิสมุ่งมั่นที่จะดำรงรักษา และพัฒนาคุณภาพการทำงานของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเติบโตและก้าวไปสู่ความยั่งยืนของธุรกิจไปด้วยกัน ความสำเร็จของงานลูกค้าคืองานบริการของเรา ภายใต้หลักการที่ว่า First Safety and Best Service